สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอ Bath and Body Works Collection นะคะ ก็วันนี้จะเป็นการพูดถึงเรื่องน้ำหอมและครีมทาตัวที่ครีมบำรุงผิวนะคะ แล้วก็พวกเทียนหอมต่างๆ ก็อย่างที่เห็นกันนะคะ คือเป็นยี่ห้อ Bath and Body Works นั่นเอง ยี่ห้อนี้ก็มาจากอเมริกานะคะ ตอนนี้ก็มีเปิดขายอยู่ที่ประเทศไทยอยู่ในห้างต่างๆ หลายห้าง เช่นแฟชั่นไอแลนด์ตอนนี้ก็มีแล้ว เซ็นทรัลลาดพร้าวก็มีแล้ว สยามเซ็นเตอร์ก็มีแล้วนะคะ ก็อันนี้นี่ชมพู่ก็ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องการอธิบายเรื่องกลิ่นต่างๆ แต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะคะ วันนี้ค่อนข้างจะอยู่ไกลกันสักนิดนึง เดี๋ยวขอขยับเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะคะอ๋อแล้วก็สำหรับยี่ห้อนี้นะคะ คือเขาจะมีโปรโมชั่นบ่อยมากๆ เช่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อสองแถมหนึ่งหรือว่าลดชิ้นละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชมพู่ไม่แนะนำให้ซื้อในราคาเต็มนะคะ เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นบ่อยมากจริงๆ แทบจะทุกอาทิตย์เลยด้วยซ้ำนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเอ่ออาทิตย์นั้นๆเนี่ยจะเป็นโปรโมชั่นอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันมีเยอะมากจริงๆ เดี๋ยวจะไม่ทันกันนะคะ มาที่เอาเป็นตัวแรกมาจากฝั่งนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเอ่อ Fragrance Mist นะคะ Fragrance Mist คืออะไร Fragrance Mist นะคะ จะอยู่ไม่ค่อยทน จะติดอยู่ประมาณสัก หกเจ็ด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะค่อยๆเลือนหายไป แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือน้ำหอมเขาจะไม่ฉุน เพราะว่าเพราะว่าเขาติดไม่ทนนั่นแหละ น้ำหอมเขาก็เลยแบบกลิ่นไม่ได้ชัดมาก ไม่ฉุนมาก กลิ่นจะหอมอ่อนๆนะคะ เหมาะสำหรับใครที่แบบเอ่อเวียนหัวกับน้ำหอมได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย Fragrance Mist เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ แล้วก็ราคาจะถูก ราคาจะถูกกว่าพวก Eau de Parfum หรือ Eau de Toilette นะคะ ก็อันนี้เป็นขนาดตัวไซส์เต็มนะคะ เป็น full size สองร้อยสามสิบหกมิลลิลิตรนะคะ ราคาอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละโปรโมชั่นมีเยอะแยะนะคะ <laughs> โอเค ตัวนี้ตัวแรกนะคะ ชื่อว่าเอ่อ Thousand Wish นะคะ ตัวนี้เป็นเอ่อเป็น Signature Collection นะคะ ก็คือว่ามีตลอดเวลา ไม่ใช่แบบ Limited Edition ที่จะมีขายเฉพาะช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยจะมีขายอยู่ตลอดตลอดเลย เออ จะไปเมื่อไหร่ก็เจอนะคะ ตัวนี้ชมพู่ชอบมากๆเลยนะคะ กลิ่นนี้เป็นแบบกลิ่นแรกที่ชมพู่ดมแล้วแบบรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยต้องมีอ่ะ เป็นกลิ่นที่ไปดมที่ร้านแล้วต้องซื้อให้ได้เลย อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะบอก Top Note นะคะ Top Note ก็คือกลิ่นที่แบบเวลาเราสเปรย์ออกมาแล้วเป็นกลิ่นแรกที่เราจะได้กลิ่นนะคะ อันนี้คือจากเว็บไซต์เขานะ ชมพู่เอามา ก็เขาบอกว่าจะเป็นกลิ่น Sparkling Champagne Twinkling Star Fruit Star Fruit เออ แล้วก็ Golden Quince นะคะ ก็มันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ ชมพู่ก็ไม่ค่อยได้โปรเรื่องภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่ แต่ก็เอาคร่าวๆนะคะ ก็คือจะเป็นกลิ่นแชมเปญผสมกับมะเฟือง Star Fruit ก็คือมะเฟืองใช่ไหมคะ แล้วก็ Golden Quince ก็คือเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเป็นต้น Quince นะคะ ก็กลิ่นของเขานะคะจะเป็นกลิ่นแบบ หอมหวานหรูหราแบบผู้ดีนะคะ แล้วก็ถ้าสำหรับชมพู่เองชมพู่รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่เหมาะจะใช้ไปแบบออกเดทอะออกเดทยามกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืมแบบไปดินเนอร์หรูๆอะไรอย่างเงี้ยเหมาะมากนะคะ ผ่านไปนะคะกับกลิ่นแรกกลิ่นที่สองนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Frost Wonderland นะคะ ก็เป็นตัวนี้เป็น Limited Edition นะคะ ออกมาในช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมาในปี สองพันสิบห้า นะคะ ก็จะสังเกตได้ว่า ขวดเขานะคะจะเป็นลายแบบลายแบบ Holiday ฟุ้งฟิ้งสวยสวยงามนะคะ ตัวนี้จริงเขาบอกว่ามันให้ความรู้สึกถึง winter แต่ว่าชมพู่ก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวจะบอกไว้ก่อนเลยว่า Top Note นะคะ คือ Ginger ขิงนะคะ Caramel Apple Nectarine เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ Williams Williams Pear แล้วก็ Freesia นะคะ William Pear ก็ไม่รู้ว่าเป็นแพรประเทศไหนนะคะ แต่ก็เป็นลูกแพรนั่นแหละ แล้วก็ มีผสมดอกไม้ฟรีเซียนะคะ กลิ่นเขาก็ อาจจะเป็นกลิ่นหอมหวานแบบผลไม้อ่อนๆนะคะ เป็นกลิ่นแบบหวานน่ารักน่ารักกันนะคะ อืม คือส่วนใหญ่แล้วไม่รู้ว่าเป็นที่ชมพู่หรือเป็นที่ Bath and Body Works นะคะ ที่แบบชมพู่รู้สึกว่ากลิ่นเขาไม่ค่อยจะมีแบบ fresh fresh เท่าไหร่ชมพู่รู้สึกว่ากลิ่นเขาจะออกแบบหวานละมุนซะมากกว่านะคะ โอเคถัดมานะคะ ตัวนี้ก็เป็น Limited Edition เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Winter Candy Apple นะคะ เป็นตัวที่ออกมาพร้อมกับตัวนี้นะคะ Frost Wonderland เป็นเอ่อช่วงเป็น Limited Edition ที่ออกมาในช่วงคริสต์มาสนะคะ จริงๆแล้วมี สาม กลิ่นที่เขาออกมาในช่วงนั้นที่เป็น Limited ก็คือมีกลิ่นนี้กลิ่นหนึ่งชื่อว่า Sugar Plum Dream นะคะ แต่ว่าอันนี้ชมพู่ซื้อมาเป็นครีม ไม่ได้ซื้อมาเป็นน้ำหอมนะคะ เพราะรู้สึกว่าน้ำหอมมีเยอะแล้วก็เลยขอเป็นครีมบ้าง แต่ว่ามี สาม กลิ่นนะคะที่เป็นเอ่อ Limited Edition สำหรับ Holiday ช่วงคริสต์มาสนะคะ โอเค พูดถึงกลิ่น Winter Candy Apple กันต่อนะคะกลิ่นนี้ Top Notes นะคะ เป็น Candy Apple กับ Orange Zest นะคะ ก็คือ Apple กับส้มนั่นเองนะคะ กลิ่นของเขาว่าจะ หอมหวานแบบเด็กสาวที่น่ารักสดใสนะคะอ่าแล้วก็เป็นกลิ่นแบบแอปเปิลอ่อนๆนะคะ ได้กลิ่นแอปเปิลอยู่นิดนึงแอปเปิลหวานๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ถัดมานะคะ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็น limited edition คือทำไมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าสิ่งสิ่งที่ตัวเองซื้อมาจะเป็น limited edition ตลอดเวลาเลย อันนี้น่าจะเป็น limited ในช่วง summer นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Fresh Brazil Citrus นะคะ ก็ Top Notes คือ Luscious Pineapple Mango Nectar แล้วก็ Tangerine Fizz และ Pomelo นะคะ ก็คือส้มโอ ก็เอาคร่าวๆก็คือเป็นกลิ่นสับปะรดผสมกับมะม่วง แล้วก็ผสมกับส้มแล้วก็ส้มโออ่ะเป็นกลิ่นแบบ หน้าร้อนจริงๆอ่ะอืมไม่เป็นผลไม้แบบสำหรับประเทศเมืองร้อนใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงหน้าร้อน กลิ่นเขาก็ จริงๆอ่ะกลิ่นเขาแบบไม่ได้แบบเปรี้ยวอะไรอย่างงี้นะเพราะรู้สึกว่ามันมีส้มมีส้มโอมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะรู้สึกว่ากลิ่นน่าจะเปรี้ยวหวานอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่นะกลิ่นแบบกลิ่นแบบหวานเลยอ่ะ อืมแล้วก็ให้ความรู้สึกถึงทะเลนะคะ เป็นกลิ่นที่แบบเออถ้าเราไปทะเลเราคงจะต้องพกกลิ่นเนี้ยไปฉีดแน่นอนอ่ะอืมนะคะ ผ่านไปนะคะกับกลิ่นนี้ ถัดมาอีกกลิ่นหนึ่งตัวนี้ชื่อว่า Napa Valley Sunset นะคะ ก็ ตัวนี้มี Top Note ก็คือ Vineyard Pom Pomegranate แล้วก็ Wild Raspberry นะคะ ก็คือ คร่าวๆก็คือว่าเป็นองุ่นผสมทับทิม แล้วก็ผสมกับราสเบอร์รี่ป่า อ่า กลิ่นก็ อืมหอมหวานแบบเหมือนน้ำผลไม้อ่ะ นี่เป็นแบบ ตัวนี้เป็น limited edition ในช่วงเอ่อ fall season นะคะหรือก็คือช่วงฤดูใบไม้ร่วง ก็จะออกมาช่วงนั้น ตอนนี้ก็ไม่มีขายนะคะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นกลิ่นแบบ เอ่อกลิ่นเหมือนน้ำผลไม้หอมหวาน เย้ายวนนิดนึง อืม แล้วความรู้สึกแบบเป็นผู้หญิงแบบ ผู้หญิงที่น่าค้นหา เออ แล้วก็ชมพู่ว่าเหมาะจะสเปรย์ไปออกงานกลางคืนนะคะ ตัวนี้ ถัดมานะคะ อีกกลิ่นหนึ่งกลิ่นนี้ชื่อว่า Moonlight Pad นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็น พิเศษตรงที่ว่าเขาเป็น Shimmer Mist นะคะอ๋อคือ Fragrance Mist ของ Bath and Body Works นะคะ จะมี สอง แบบ คือแบบธรรมดาเลยใสๆอย่างนี้นะคะ อันนี้มองไม่เห็นทำไม อ่ะ ใสๆธรรมดาแบบนี้นะคะ กับแบบนี้ ซึ่งจะเป็น shimmer นะคะ ตัวนี้มี shimmer อยู่ข้างใน เดี๋ยวจะลองสเปรย์ให้ดู อ่ะ สเปรย์มาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ จะมีกากเพชรระยิบระยับติดอยู่บนตัวเรานะคะ กากเพชรอันนี้บอกเลยว่าไม่ได้หลุดออกไปง่ายๆนะ คือถูก็ไม่หลุดอ่ะ เป็นกากเพชรที่ติดทนนานจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าจะสเปรย์ไปออกงานก็ไม่ต้องกลัวว่าเราสเปรย์ไปแล้วมันจะหลุดหรือร่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันจะติดอยู่บนตัวเราแบบติดหนึบเลยแหละ ดีมากๆนะคะ แต่ว่าราคาก็จะแพงกว่าแบบปกตินะคะ ตัวนี้ชื่อสีว่าเออชื่อกลิ่นว่า Moonlight Pad เป็นกลิ่น Top Note ก็คือ Sheer Lavender กับ Bergamot นะคะ ซึ่งก็คือ Lavender ผสมมะกรูด <laughs> แปลกไหม Lavender ผสมมะกรูดนะจ๊ะ แต่ออกมาเป็นกลิ่นแบบเหมือนแป้งเด็กนะคะ อันนี้ ให้ความรู้สึกแบบ fresh fresh แหละแบบแป้งเด็กแบบอมดมแล้วหอมสดชื่นอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็แบบชอบ packaging มากเลยแบบลายสวยสีสวยแล้วพอเป็น shimmer แล้วมันดูอลังการงานสร้างจริงๆค่ะอ่ะถัดมานะคะ อีกกลิ่นหนึ่งอันนี้ชื่อว่า Pure Paradise นะคะ ก็ น่าจะไม่ใช่ Limited Edition นะมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่าเป็น Signature Collection ค่ะ เขาเขียนอยู่ตรงนี้ว่าเป็น Signature Collection ส่วนอันนี้ไม่ได้เขียนนะคะว่า Signature Collection เพราะฉะนั้นก็คงไม่ใช่ Signature น่าจะเป็น Limited อะไรสักอย่าง โอ้ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ที่ชมพู่เอามามีแต่ Limited Limited อะไรเงี้ย แต่ว่าก็มันก็มันในเมื่อมันมี Limited ปีที่แล้วมันก็ต้องมี Limited ปีนี้ใช่ไหมคะ คิดว่ามันน่าจะกลับมาแหละนะ หรือไม่ก็ packaging เปลี่ยนไปแต่กลิ่นเดิมอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ถัดมาที่ Pure Paradise นะคะ ตัวนี้ Top Notes คือ Juicy Star Fruit Juicy Guava Dewy Cassis นะคะ Dewy Cassis อืม ก็แปลคร่าวๆก็คือมะเฟืองนะคะ Star Fruit อีกแล้ว อ่ะ มะเฟืองน้ำฝรั่ง แล้วก็เหล้าที่ทำจากลูกเกดดำ เออนี้ชมพู่แปลมาจากในดิกนะคะ Dewy Cassis Cassis เนี่ย Cassis ตัว Cassis เนี่ยแปลว่าเหล้าที่ทำจากลูกเกดดำ อืม กลิ่นก็ เป็นแบบกลิ่นเหมือน มันก็กลิ่นตามที่ top note เขาบอกค่ะ กลิ่นเหมือน กลิ่นเหมือนผลไม้ผสมกับดอกไม้หอมๆนะคะ ให้ความรู้สึกแบบเปรี้ยวอมหวานอะ่ะ มันแบบเปรี้ยวจากผลไม้แล้วก็หวานจากดอกไม้นะคะ ก็เป็นกลิ่นอีกกลิ่นที่หอมมากๆ เป็นแบบไม่ได้หวานหวานเลี่ยนนะคะ เป็นหวานแบบหวานแบบสดชื่นอะ่ะ อืมกลิ่นนี้นะคะอีกกลิ่นหนึ่งโอเค ถัดไป ตอนนี้มาเป็นที่สิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่ารักไม่ใช่ สิ่งเล็กๆนะคะ ก็คืออันที่เห็นข้างหน้านี้นะคะ เป็นแบบอันเตี้ยๆอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะค่อยๆหยิบให้ดูทีละอันนะคะ ก็ตัวตัวแรกนะคะนี้ชื่อว่า Sugar Plum Dream นะคะ เป็น body lotion จริงๆแล้วโลชั่นเนี่ยเขาจะมีอีกอันหนึงเป็นแบบ body butter อ่าตัวนี้ก็จะเป็นครีมที่เข้มข้นขึ้นมาหน่อย แต่ชมพู่เป็นคนที่ไม่ชอบทาครีมที่มันแบบเหนียวเหนอะหนะนะคะ ตัวนี้กำลังพอดีเลย เป็นครีมที่แบบทาไปแล้วมันแบบสบายตัวนะคะ มันไม่เหนียวมาก ตัวนี้ Top Notes คือ Sweet Orange Juicy Lemon Crisp Lime Pink Lady Apple อ่า Sparkling Pomegranate นะคะ ก็คร่าวๆอีกแล้วก็คือส้ม มะนาว แอปเปิลแล้วก็ทับทิมนะคะ อืม แต่ว่าถึงแม้ว่าส่วนประกอบแบบว่าถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่ากลิ่นแรกที่เราสเปรย์ออกมานั้นจะเป็นกลิ่น เอ่อ ส้มเลมอนอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าพอชมพู่ใช้จริงๆแล้วอะมันรู้สึกถึงเบอร์รี่อะค่ะ แบบบลูเบอร์รี่เลยอะแบบกลิ่นอย่างเงี้ยสีสีแบบม่วงอย่างเงี้ยบลูเบอร์รี่เลยอะนะคะ เป็นกลิ่นแบบแล้วหอมหอมมากหอมมากเลยอะหอมแบบ รู้สึกว่าอยากกินบลูเบอร์รี่ขึ้นมาทันที แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบไม่ฉุนมากนะคะ หอมมันอ่อนแบบว่าทาครีมก่อนนอนแล้วนอนไปก็ได้นะคะ มันไม่ได้ฉุนจนขนาดว่านอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย เป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่ชมพู่ชอบนะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้จริงๆแล้วเป็นกลิ่นเดียวกับกลิ่นนี้ A Thousand Wish นะคะ บอกแล้วว่าชอบมากจริงๆนะคะ ก็เลยมีทั้งครีมด้วยแล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำหอม ตัวนี้เป็น เอ่อ body lotion ขนาดพกพานะคะสำหรับไปเที่ยวหรือไปอะไรอย่างนี้ได้ แต่อันนี้บอกเลยว่ากลิ่นแรงมาก <laughs> กลิ่นแรงแรงระดับสิบคือเป็นครีมที่ไม่สามารถทาก่อนนอนได้อะสำหรับชมพู่นะคะ เพราะชมพู่แบบทาไปแล้วมันนอนไม่หลับเลยอะมันกลิ่นมันแรงแรงมันฉุนมากอะแต่ว่าถ้าทา ดีมากนะคะ เพราะว่าเป็นครีมแล้วมันจะติดทนนานดี แล้วถ้าแบบสเปรย์นี้ทับไปอีกนะอื้อหืออยู่ทั้งวันเลยอะจริงๆ แต่ว่าช่วงที่แบบออกจากบ้านไปช่วงแรกจะแบบกลิ่นแรงนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเอาสองอันมาบวกกันกลิ่นจะแบบอือหืออลังการจริงๆอะแต่ว่าก็ ยังไงก็ถึงแม้จะไม่เหมาะกับ ทาก่อนนอน แต่ว่าทาไปเที่ยวดีมากนะคะ โอเค ถัดมาตัวนี้ ชื่อว่า Pink Chiffon นะคะ Pink Chiffon ตัวนี้ มี top note ก็คือ Sparkling Pear Peach Nectar Wild Berries นะคะ คร่าวๆก็คือลูกแพร Peach แล้วก็เบอร์รี่ป่านะคะ เอาจริงๆนะพอฉีดมาเพราะเขาเขาชื่อสีเขาชื่อกลิ่นว่า Pink Chiffon ใช่ไหมคะ ให้ความรู้สึกถึงเค้กชิฟฟ่อน แล้วฉีดออกมาแล้วมันก็รู้สึกถึงเค้กชิฟฟ่อนจริงๆอะแต่มันเหมือนเค้กที่แบบเป็นเค้กผลไม้ หวานนุ่มๆ อืม หวานนุ่มๆ น่าทานเหมือนเค้กผลไม้นะคะแบบ เป็นอีกกลิ่นที่ชมพู่ชอบมากๆอีกเช่นกันนะคะ เหมาะสำหรับผู้หญิงหวานๆอะไรเงี้ยแบบชมพู่ หรือเปล่า <laughs> โอเคค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้เป็นเว้ยหลุดหลุดหลุดตัวนี้เป็น Warm Vanilla Sugar นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวดูโพยแป๊บ โอ้ยกระเด็น Warm Vanilla Sugar Top Note นะคะ เป็น Intoxicating Vanilla White Orchid นะคะ ก็คือวานิลาที่ทำให้เรารู้สึกเบิกบานใจนะคะ แล้วก็ผสมกับเอ่อ White Orchid ก็คือดอกกล้วยไม้สีขาว อืม เป็นกลิ่นที่แบบว่า อันนี้ก็กลิ่นกลิ่นหอมเหมือนขนมอีกแล้วนะคะ เป็นกลิ่นแบบ หอมหวานน่าทานนะคะ แต่ว่าอันนี้มันแบบเป็นแบบขนมหวานที่เป็นวันขนมวานิลาค่ะพวกนั้น อืม ถ้าใครชอบกลิ่นวานิลานะคะ Warm Vanilla Sugar คือตัวเลือกหนึ่งของคุณนะคะ ถัดไป คราวนี้มีสองอัน อันนี้ คือจริงๆแล้วมันเป็นตัวนี้ไม่ใช่ Fragrance Mist แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นเป็น Eau de Parfum เลย ก็คือเป็นหัวน้ำหอมเลยนะคะ ก็จะเป็นน้ำหอมที่ติดทนนานแบบเป็น สิบ ชั่วโมงได้เลยนะคะ แต่ว่ามาในไซส์มินิ ซึ่งราคาเต็มๆรู้สึก รู้สึกว่าจะราคาประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่ามาตอนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ก็จะตกอันละสองร้อยกว่าบาทเท่านั้น แล้วก็ชมพู่ชอบมากตรงที่ว่ามันพกพาได้ง่ายนะคะ ใส่กระเป๋าไปอันเล็กๆอย่างเงี้ยมันแบบมันไม่หนักกระเป๋าดี แล้วก็ เวลาไปเที่ยวก็สะดวกดีนะคะ ส่วนกลิ่นเนี่ยบอกว่าหอมมาก เขาบอกว่าหอมมากจริงๆนะคะแบบชมพู่ตอนแรกว่ากะว่าเดี๋ยวขวดนึงเอาไปให้เพื่อนก็ได้แบบวันเกิดวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่แบบ เฮ้ยพอมาใช้แล้วมันแบบ ให้ไม่ได้อะ <laughs> คือแบบชมพู่ชอบมากๆนะคะกลิ่นเนี้ยมันเป็นกลิ่นแบบไวน์วานิลามาดากัสการ์นะคะ แต่เป็นเป็นกลิ่นวานิลาแบบ วานิลาแบบอุ่นมากแบบวานิลาที่แบบบอกไม่ถูกแต่แบบพอดมแล้วรู้สึกว่าจมูกเราอุ่นขึ้นมาเลยอะมันเป็นแบบกลิ่นที่ทำให้ความรู้สึกว่าอบอุ่นนะคะ ตัวนี้เป็น Top Note คือ African Pear Sparkling Clementine นะคะ แล้วก็ Ruby Apple ซึ่งก็คือลูกแพรส้มและแอปเปิลนะคะ ก็เป็นอีกกลิ่นที่ หอมหวานแบบอบอุ่นนะคะ นี่อ่าผ่านไปนะคะ ถัดมาคราวนี้เราจะมาพูดเรื่องเรื่องเทียนหอมกันบ้างนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นที่ชมพู่แบบ ชอบมากๆ คือแบบว่าจริงๆแล้วอ่ะเห็นเห็นยูทูบเบอร์ชาว ยุโรปนะคะ เขาชอบรีวิวกันว่ากลิ่นแบบ Marshmallow Fireside เนี่ยมันคือกลิ่นแบบ Winter Time แล้วเป็นกลิ่นที่เหมาะจะ จุดในช่วงคริสต์มาสหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบมากๆแบบว่าควรจะมีแบบทุกบ้านมีอะไรอย่างเงี้ยดูใครใครใครเขาก็มีเป็นแบบ favorite อะไรอย่างนั้นนะคะชมพู่ก็แบบอยากได้มานานมากแล้วนะคะ แต่ว่า ก็ต้องรอช่วง winter นะคะ กว่าจะซื้อได้ชมพู่ก็รอถึงประมาณแบบพฤศจิหรืออะไรเงี้ยกว่าจะมีตัวนี้ออกมาขายนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ขายทั้งปีอ่ะอืมแล้วแบบตอนนั้น กะว่าฉันไม่จะฉันจะไม่ดมด้วยซ้ำฉันจะซื้อเลย <laughs> อะไรเงี้ยแต่ก็ยังไงเราไปถึงร้านแล้วเราก็ต้องดมอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วพอดมแล้วก็ถูกใจเลยชอบมากนะคะกลิ่นนี้เป็นกลิ่นแบบ หอมหวานแบบขนมอ่ะคือเหมือนรู้สึกว่าความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่ามัชเมลโล่ไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่หมายถึงว่าขนมตัวขนมมัชเมลโล่นะคะแต่ตัวนี้มันรู้สึกเหมือนขนมของหวานที่แบบอบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเคยจุดเคยจุดแล้วพ่อถามว่า ทำขนมกันเหรออย่างเงี้ยค่ะคือมันเหมือนขนมมากจริงๆแบบขนมที่แบบน่าทานและหอมหวานนะคะเป็นมันทำให้แบบบ้านเราแบบ อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมขนมมากมันแบบมันน่าอยู่ขึ้นมากจริงๆนะคะอันนี้กลิ่นนี้ชอบมากนะคะ อ่ะแล้วก็ตัวนี้เป็น medium size นะคะจริงๆเขามีแบบ three wicks ก็คือแบบเออเป็นหัวเทียนเส้นเทียนแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเทียนที่มีสามหัวนะคะอันนี้มีหัวเดียวไว้จุดเนี่ยหัวเดียวแต่จะมีอีกแบบสามหัวคือใหญ่มากแล้วก็เป็นมินิไอกระติ้วนึงอย่างเงี้ยนะคะอ่ะอันนี้เป็น medium size medium ถัดมานะคะตัวนี้ อันเนี้ยเป็น three wicks ละ อ่ามีสามหัวนะคะมีไส้เทียนสามอันนั่นแหละอ่าตัวนี้เป็นแบบรุ่น White Barn นะคะมีชื่อว่า Honeysuckle Bouquet นะคะ โพยหายโพยหาย โพยไม่มีเหรอ ก็ เป็นแบบ bouquet คือช่อดอกไม้ใช่ไหมคะอันนี้มันเหมือนแบบ เป็นเทียนที่รวมกลิ่นหอมของดอกไม้หลายๆชนิดนะคะ มารวมกันไว้ในหนึ่งเทียน ไว้ในอันนี้อันเดียวเลย ซึ่ง บอกเลยว่าหอมมาก แต่หอมแบบหอมเกิน <laughs> หอมหอมจนบางทีเลี่ยนนะคะ เพราะว่า กลิ่นดอกไม้บางทีมันพอมันมีหลายๆ เหมือนมันมีหลายๆพันนะ แล้วมันผสมกันแล้วแบบบางทีมันหอมจนมันเวียนหัว อืม แบบจุดไปนานๆแล้ว จุดไปได้ไม่นานนะคะ จะต้องดับ เพราะว่าเดี๋ยวกลิ่นมันจะแบบ หวานเกิน กลิ่นมันจะแบบว่าฉุนเกินไปอะค่ะ คือพ่อชมพู่นะคะ จะไม่ชอบกลิ่นนี้เลย คือแบบถ้าจุดเมื่อไหร่นะ จะแบบว่าเมื่อไหร่จะดับอะ <laughs> นะคะผิดกับกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งเลยที่เมื่อกี้บอกนะคะ Marshmallow Fireside คือกลิ่นนั้นพ่อทักว่าอบอะไรกันหรอ ทำขนมกันกินหรอ กับกลิ่นนี้คือแบบพ่อไม่ชอบนะคะ ก็ ถ้าเป็นสาวๆคิดว่าคงชอบแหละถูกใจ แต่ว่าถ้าเป็นท่านชายเนี่ย อาจจะไม่ชอบได้นะคะ โอเคค่ะ ผ่านไปคราวนี้มากลิ่นสุดท้ายแล้ว ตัวนี้ชมพู่ต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่าชมพู่หาชื่อเขาในเว็บไม่ได้เลยอ่ะ แล้วตัว ตัว แพคเกจจิ้งของเขาอันนี้เนี่ยมันไม่มี ไม่มีบอกเลยอะว่าเป็น เป็นชื่อกลิ่นอะไรรุ่นอะไร คือไม่บอก ไม่บอกอะไรเลย ชมพู่ก็เลยไม่รู้จริงๆนะคะ ว่ามันเป็นอะไร แต่ว่าที่แน่ๆคือมันเป็นกลิ่นมะพร้าว โคโค่นัทอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็ดูสีดูอะไรอย่างเงี้ยก็นึกถึงชายหาดชายทะเลใช่ไหมคะ แล้วกลิ่นเขาก็คือกลิ่นมะพร้าวเลยอ่ะ คือเป็นมะพร้าวที่หอมหวานนะคะ ถ้าใครชอบกลิ่นมะพร้าวเนี่ย อันนี้คือดีมากๆ แต่ก็ไม่รู้จะบอกไงดีว่าให้ซื้อกลิ่นนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่รู้ว่าชื่อกลิ่นอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าลองไปดูที่ร้านแล้วเจอแบบขวดประมาณนี้สีประมาณนี้แล้วกลิ่นมะพร้าวเนี่ยแสดงว่าเป็นตัวนี้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่หอมดีนะคะ ตัวนี้เนี่ยโชคดีที่ว่าเขามีฝามาให้นะคะ เวลาแบบปิดอะไรอย่างเงี้ยมันควันมันก็จะไม่ขโมงโขงเขวงแบบว่าเวลาเราเป่าเทียนเนี่ยควันมันจะกระจายใช่ไหมคะ แต่อันนี้เนี่ยเราปิดเลย พอปิดเลยมันจะแบบ ก็กลิ่นหอมนั้นนะก็จะอยู่อยู่แค่นั้นจะไม่มีกลิ่นแบบกลิ่นควันมาผสมนะคะ จะดีกว่า แต่ว่าบางรุ่นเนี่ยอย่างรุ่นนี้นะคะเขาไม่มีฝาให้นะคะ ก็ น่าเสียดายนิดนึง จริงๆชมพู่อยากให้เขามีฝาทุกรุ่นนะคะ น่าจะดีที่สุด อืม โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะกับเอ่อ Bath and Body Works Collection นะคะ อันนี้ชมพู่ยังมีแบบว่าไม่ครบทุกประเภทนะ คือจริงๆแล้ว Bath and Body Works เนี่ยเขายังมีอีกหลายอย่าง เช่น น้ำหอมปรับอากาศในบ้านที่แบบว่าไปเสียบปลั๊กเอา หรือว่าเอ่อ ครีมทาตัวที่เป็นเอ่อ body butter นะคะ ตอนนั้นชมพู่ก็ไม่มีเหมือนกัน แล้วก็ครีมทามือเขาก็มีชมพู่ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ แล้วก็มีพวกลิปมันบำรุงอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ ขอให้ไปลองดูที่ร้านนะคะ เพราะว่าร้านเขาเนี่ยจะมีอะไรมากกว่าที่เราคิดอีกเยอะนะคะ แล้วก็ กลิ่นหอมๆเนี่ยมีอีกมากมายเลยจริงๆ ส่วนเรื่องเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวชมพู่จะลิงก์จะเขียนลิงก์เว็บไซต์เอ่อของ Facebook ที่เป็น Bath and Body Works Thailand นะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้เขียนว่า Bath and Body Works Thailand นะเขาเขียนว่า Bath and Body Works Asia and Australia มั้งคะ แต่ว่าพวกโปรโมชั่นต่างๆ เนี่ยเขาจะเขียนเป็นโปรโมชั่นสำหรับประเทศไทยอย่างเดียวเลย ก็คือราคานี้ก็จะเขียนเป็น ที เอช บี ก็คือไทยบาทนะคะ ก็เป็นเว็บที่ใช้ดูเวลาที่เราอยากจะรู้ว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรใหม่ๆ หรือมีกลิ่นอะไรใหม่ๆมาบ้างนะคะ ก็เข้าไปที่ Facebook นี้ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวชมพู่จะให้ลิงก์ที่เป็นเว็บไซต์หลักๆของเขาที่อเมริกาไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย ถ้าใครสนใจอะไรยังไงก็ลองไปเช็คที่เว็บได้นะคะ วันนี้ชมพู่ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ชอบ Bath and Body Works กันนะคะ เผื่อว่าใครจะอยากได้อะไรใหม่ๆ อะไรอย่างนี้ก็จะได้ลองไปดูกันนะคะ ก็วันนี้ชมพู่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย